ทำไรพี่เนี่ย
อ๋อขุดดูหัวมันครับ
มันพันอะไรครับ
อันนี้พันบิ๊กสองศูนย์ห้าครับ
บิ๊กสองศูนย์ห้า
ครับผม
กี่เดือนครับเนี่ย
ระยะ สี่เดือนกว่าครับเกือบจะห้าเดือนแล้วครับ สี่เดือนกับ
โอ้โห
ยี่สิบห้าวัน
โอ้ยทำไมมันยาวขนาดนั้นล่ะพี่ เอาละครับยุทธการตามล่าหัวมัน
พิสูจน์ครับ
พี่ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
อ๋อปุ๋ยสิบห้าธรรมดาเนี่ยครับ
สิบห้าธรรมดา
ใส่ปุ๋ยสิบห้ารองพื้น
กี่รอบครับ
รอบเดียวครับ
อืม
รองพื้นก่อนที่จะไถกลบ ก่อนที่จะไถยกยกล่องครับ
โอ้โห หัวมัน
พอใช้ได้ไหมครับ
โอ้โหทำไมมัน ยาวอย่างนี้ล่ะพี่
<laughs> น่าจะมาจากปุ๋ยนะครับดินมันดีครับ ดูแค่ลำต้นก็พอแล้วครับเนี่ย
อ่า โอ้โห
นี่กะว่าจะทิ้งไว้อีกสัก หกเดือนครับ
อืม
ปีหน่อยๆได้ขวบนะครับ
เอาพี่ลองคืบดูสิหัวนี่มันกี่คืบไปเนี่ยมันยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เอานะ
ครับ
จากโคนต้นนะครับ
ครับ
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่
สี่คืบ
สี่คืบครับ
อืม โอ้โห ด้านโน้นแล้วครับนะแล้วหัวมันใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยพี่ลองทำไอ้นี่ดูดิมีมีมีกระป๋องอะไรไหมเนี่ย
กระป๋องกาแฟ
เอานะฮะลองเอามาเทียบดิ โอ
เป็น้ไงบ้างครับ มัน
โอ้ใหญ่กว่ากระป๋องกับกาแฟอีก
ระยะ
กระป๋องปลา
สี่เดือนย่างเข้าห้าเดือนนะครับ
อืม สี่เดือนย่างห้าเดือน
ครับ
ยาวสี่คืบ
ยาวสี่คืบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านนี้
ลองดูหลายๆมุมครับ
แล้วมันมีกี่หัวเนี่ยพี่
กี่หัวใช่ไหม
โอ้โห ครับ ในกระป๋อง วางดิ มันสี่เดือนกว่าสี่เดือนยี่สิบห้าวันเนาะ
สี่เดือนยี่สิบห้าวันครับ
อืม เอาพี่ลองนับหัวมันดิมันหัวมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามหัวครับ มีสิบสามหัว
อืม
หัวขนาดนี้แหละครับกำลังดีครับถ้ามากกว่านี้ก็ก็คงจะไม่โต
อืม
ขนาดนี้กำลังจะอวบ
อืม
บิ๊กสองศูนย์ห้า
บิ๊กสองศูนย์ห้าเนาะ
ครับคือชื่อของกิ่งพันธุ์ท่อนพันธุ์
โอ้โหผมละ ชอบตรงที่มัน ยาวเลื้อยไปยังกระงูนั่นนะ
ลองดูไปรอบๆก็ได้ครับต้นอื่นก็
โอ้โห โอ้
ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
นี่ครับคือต้นต้นที่เราขุดดู ต้นถัดไปก็
ดูลำต้นไหมครับลำต้นกับกระป๋องกาแฟ
ดูลำต้นกับกระป๋องกระป๋องกาแฟครับ โอ้
<laughs>
มันพอๆกันเลยพี่
สูสีเลยนะครับ สูสีเลย
โอเคครับ โอ้ทั่วทั้งไร่เลยพี่